เอาละครับ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากๆ มาอัปเดตกันนะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบกิจการโรงงานในบ้านเราเลย เพราะว่ามีกฎระเบียบใหม่เอี่ยมออกมา ซึ่งต้องรู้และต้องเริ่มทำตามกันแล้ว เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ใช่แล้วครับ กฎหมายใหม่ว่าด้วยกากอุตสาหกรรมเนี่ยมีผลบังคับใช้แล้วนะครับคำถามคือ โรงงานของเราพร้อมรับมือกันหรือยัง เพราะว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเขาประกาศเปลี่ยนวิธีการรายงานการจัดการของเสียแบบ ต้องเรียกว่าครั้งใหญ่เลย และที่สำคัญคือมันมีผลทันที ไม่ได้มีเวลาให้ตั้งตัวกันนานเลยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ตัวกฎหมายกันก่อนเลย หัวใจหลักของการอัปเดตครั้งนี้เนี่ย มันอยู่ในประกาศฉบับนี้เลยครับ ประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว ฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆย่อยให้ฟังกันว่ามีอะไรใหม่ ๆ ที่เราต้องรู้บ้าง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามันมีผลทันที คือประกาศฉบับนี้เนี่ยลงในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในข้อ สิบสาม เนี่ย มีผลบังคับใช้ในวันถัดมาเลย คือวันที่ สิบหก สิงหาคม เรียกได้ว่าปุบปับมากๆครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่พระเอกของงานนี้เลย นั่นก็คือการแก้ไขข้อที่ สิบสาม ครับผม ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับแก้เล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งข้อ สิบสาม นี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องของการรายงานประจำปี บอกเลยว่าตรงนี้แหละครับ คือจุดที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เรามาเทียบกันเลยระหว่างของเก่ากับของใหม่ ของเดิมเนี่ยในทางการรายงานมันจะค่อนข้างทั่วไป ไม่ได้มีรูปแบบที่เจาะจงมากนัก ก็คือมีความยืดหยุ่นสูง แต่ของใหม่ภายใต้ข้อ สิบสาม ใหม่เนี่ยโอ้โห เปลี่ยนไปเลยครับ คือบังคับเลยว่าต้องรายงานประจำปีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ส่วนกลางเท่านั้น แล้วก็มีรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ที่สำคัญคือต้องทำผ่านระบบดิจิตอลเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าเท่านั้นเลย แล้วใครล่ะที่ต้องทำตามนี้คำตอบก็คือผู้ก่อกำเนิดทุกรายเลยครับ ซึ่งผู้ก่อกำเนิดในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงโรงงานทุกแห่งเลยนะครับ ที่มีการผลิตสิ่งปฏิกูล หรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว พูดง่ายเลยก็คือถ้าโรงงานของเรามีกากอุตสาหกรรมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตาม ข้อ สิบสาม ใหม่นี้มีผลกับเราโดยตรงทันทีครับ ไม่มีข้อยกเว้นใด ๆ ทั้งสิ้น เอาล่ะ ในเมื่อรู้แล้วว่าใครต้องรายงาน คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราต้องรายงานอะไรบ้างล่ะ กฎใหม่นี้เขาต้องการข้อมูลอะไรจากเรา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ หลักๆเลยนะครับ เขาให้เรารายงานข้อมูลของเสีย สอง ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกัน ประเภทแรกคือ ของเสียที่ยังจัดเก็บอยู่ครับ อันนี้ก็คือพวกกากอุตสาหกรรม หรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วทั้งหมดที่ยังกองอยู่ในพื้นที่โรงงานของเรา ที่ยังไม่ได้เอาไปจัดการหรือกำจัดนั่นเอง ส่วนประเภทที่ สอง ก็คือของเสียที่จัดการในพื้นที่ไปแล้ว อันนี้ก็หมายถึงของเสียที่โรงงานของเรา จัดการหรือแปรรูปด้วยตัวเองไปแล้วภายในบริเวณโรงงาน สรุปง่าย ๆ ก็คือ ต้องแจกแจงให้ชัดเลยว่า มีของเหลือเก็บเท่าไหร่ แล้วก็จัดการเองไปแล้วเท่าไหร่ครับ โอเค รู้แล้วว่าต้องรายงานอะไรบ้าง ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ จะรายงานยังไงแล้วก็ต้องรายงานเมื่อไหร่ สองเรื่องนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เรามาดูวิธีการและ deadline ที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันเลย สำหรับวิธีการยื่นรายงานนะครับ ขอย้ำตัวโตๆเลยว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบแล้วนะครับ หมายความว่าการรายงานทั้งหมดเนี่ยต้องทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงอุตสาหกรรมเท่านั้น จะไม่มีการไปยื่นเอกสารที่เป็นกระดาษเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับ มาดูเรื่องของ deadline กันบ้างครับ อันนี้สำคัญมากต้องจดกันไว้เลยนะฮะ ตอนแรกเนี่ยเขามีกำหนดการพิเศษรอบหนึ่งสำหรับการรายงานข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง deadline คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้คือผ่านไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสกันนับจากนี้ไปก็คือ deadline ใหม่ครับสำหรับการรายงานข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยกำหนดส่งคือวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากนั้นก็จะยึดเอาวันที่ สามสิบ เมษายนของทุกปี เป็นวันสุดท้ายของการยื่นรายงานข้อมูลของปีก่อนหน้าครับ เอาล่ะครับ ฟังมาทั้งหมดแล้วอาจจะดูมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมด ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมสรุปให้เป็น สาม สิ่งที่ต้องทำแบบง่าย ๆ เลย เป็นเหมือน checklist ให้เอาไปปรับใช้กันได้ทันที เพื่อให้มั่นใจว่าโรงงานของเราเนี่ยทำตามกฎใหม่นี้ได้แบบเป๊ะๆครับ ข้อแรกเลยนะครับ เตรียมข้อมูลให้พร้อมครับ อันนี้คือต้องไปวางระบบการเก็บข้อมูลภายในโรงงานกันใหม่เลย เพื่อให้เราสามารถติดตามและรวบรวมข้อมูลของเสียทั้งสองประเภทที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยได้อย่างถูกต้องเป็นระบบ และต้องทำต่อเนื่องตลอดทั้งปีด้วยนะครับ ไม่ใช่มาทำตอนใกล้จะส่ง ข้อที่ สอง ใช้ระบบออนไลน์เท่านั้นครับ ต้องเข้าไปทำความคุ้นเคยกับหน้าตาของระบบการรายงานทางอิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงอุตสาหกรรมกันได้แล้วนะครับ เพราะอย่างที่ย้ำไปหลายรอบเลยว่าการยื่นรายงานเนี่ยต้องทำผ่านช่องทางนี้เท่านั้น เอกสารกระดาษเขาไม่รับแล้วนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ สาม รักษาเวลาครับ เอาปากกามาวงในปฏิทินตัวใหญ่ ๆ เลยครับ ว่าวันที่ สามสิบ เมษายน คือ deadline ใหม่สำหรับการยื่นรายงานประจำปี ใส่เข้าไปในปฏิทินการทำงานของโรงงานเลยนะครับ เพราะถ้าพลาด deadline นี้ไปเนี่ยอาจจะมีบทลงโทษตามมาได้ จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันคือการผลักดันให้ทุกอย่างเข้าสู่ระบบดิจิทัล และรวมส่วนข้อมูลไว้ที่ส่วนกลาง ซึ่งมันก็เป็นก้าวที่ใหญ่มากๆนะครับ เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าคิดตามมาว่า การบังคับให้รายงานข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ภาคอุตสาหกรรมของไทยเราก้าวไปสู่ความยั่งยืนและความโปร่งใสที่มากขึ้นได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วในอนาคตจะมีมาตรการอะไรที่เข้มข้นกว่านี้ตามมาอีกไหม ก็น่าติดตามกันต่อไปครับ